Plate bearing คืออะไรนะครับ Plate bearing ก็คือการรับน้ำหนัก กำลังน้ำหนักของดินนะครับ วิธีการทดสอบ plate bearing นะครับ ก็จะเอาแผ่นเหล็กนะครับ ขนาด 30เซนติเมตรคูณ30เมตรกดลงไป 1 นิ้ว นะครับ ดูว่า มันกด มันเกิน 1 นิ้วไหมนะครับ ถ้าไม่เกิน 1 นิ้วก็แสดงว่าดินเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับสมมติว่าเรากำหนดไว้25 ตัน นะครับ ทีนี้แรงที่กดก็คือ 2 เท่าก็คือ 50 ตัน ดูว่ามันกดลงไปเกิน 1 นิ้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิน 1 นิ้วก็แสดงว่าดินไม่สามารถรับได้ ตัวนี้ใช้ในการเช็คอะไรครับ เช็ค ฐานรากตื้นครับฐานรากตื้น ตัวนี้ Atterberg Limit นะครับ Sieve Analysis ในการทดสอบมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ Atterberg Limit นะครับ ก็คือการวัดขีดจำกัดเหลว นะครับ ขีดเหลว หมายถึงว่าถ้าดินนะครับ มีค่าความชื้นเกินกว่าตัว Atterberg Limit ตัวนี้นะครับ ดินก็จะค่อนข้างเหลว นะครับ Atterberg Limit วัดไงนะครับ ก็เอาดินไปเคาะนะครับในถ้วย แล้วก็หาจำนวนครั้งที่ 25 ครั้งนะครับ ความชื้นก็คือน้ำหนักหารด้วยน้ำหนักดินน้ำหนักน้ำหารด้วยน้ำหนักดินแห้งคูณด้วย 100 นะครับ ตัวนี้คือความชื้น Hydrometer นะครับก็คือการหาอนุภาค นะครับ ขนาดของเม็ดดินที่เล็กกว่าเบอร์ 200 Direct Shear คือหาค่า C กับ Phi นะครับกำลังหนักของดิน Consolidation ก็คือหาค่าการทรุดตัว Compaction ก็คือหาค่าความแน่นนะครับ Permeability ก็คือการหา การซึมน้ำ Unconfined คือกำลังเฉือนของดิน Triaxial นะครับก็คือหา C กับ Phi นะครับกำลังรับน้ำหนักของดิน อีกตัวหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า SPT หรือ Standard Penetration Test นะครับ หรือเขาเรียกว่าค่า N ก็คือค่าจำนวนครั้งต่อฟุตนะครับ ถ้าเราเห็นตัว 3 ขานะครับ ที่ไปตอกปั้งปั้งปั้ง นะครับเขาก็จะเจาะดินไปทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ ตามความลึกนะครับ และทีนี้เขาจะเก็บตัวอย่างนะครับ โดยกระบอกที่ตอกนะครับ เราเรียกว่าเป็นกระบอกผ่านะครับทำการตอกลงไปนะครับ15 เซนนะครับ นับนะครับ15 เซนนับนะครับ15 เซนนับนะครับ ทีนี้ เราเอา 15 เซนช่วงหลังนะครับ สมมติว่าตรงนี้ได้ 7 ตรงนี้ได้ 8 นะครับ ตรงนี้ได้ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นโบเขานะครับ โบเขาก็คือ จำนวนครั้งต่อฟุตนะครับ เราเอาช่วงหลังนะครับก็คือ7บวก8ก็คือ 15 นะครับ 15 หารด้วย 30 เซนก็คือ 1 ฟุตนั่นเองนะครับ มุมภายใน รูปห้าเหลี่ยมนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ 180 n ลบ2 n ก็จำนวนเหลี่ยมนะครับ ถ้าสี่เหลี่ยมก็ใส่ 4 เข้าไป นะครับ ถ้าใส่ 3 นะครับ ใส่ 3 มุมภายในสามเหลี่ยมเท่าไหร่ครับ 180 ถ้าเราใส่ 3 3ลบ2ก็คือ 1 1คูณ180 ก็คือ โอเคนะครับ ก็คือ 180 นั่นเอง ทบทวนการถอดแบบหล่อนิดนึงนะครับ แบบหล่อ แบบข้างนะครับ 2 วันนะครับ 2 วัน strength นะครับควรจะมากกว่า 50 KSC นะครับ แบบหล่อใต้พื้นนะครับ 14 วัน คาน 21 นะครับ ค้ำยันใต้ท้องคานนะครับ 28 วันนะครับ การติดตั้งไม้ค้ำยันไม้นั่งร้านแบบหล่อจะต้องกระทำต่อเนื่องนะครับ หรือทำให้เกิดความกระทบกระเทือน บนคอนกรีต ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับ หรือ 2 วัน ทีนี้เราทบทวนดินบ้างนะครับ ความชื้นนะครับหาไงนะครับ ก็คือน้ำหนักน้ำนะครับ ดินเราชั่งดินเปียกเอาไปอบนะครับ เอามาลบกันเป็นน้ำหนักน้ำความชื้นนะครับก็คือน้ำหนักน้ำนะครับ 10 หารด้วยน้ำหนักดินแห้งก็คือ 100 คูณ 100 ความชื้นก็คือ 10% นะครับ compaction นะครับ มันจะมี standard กับ modify นะครับเราก็เอาโมลมานะครับ ถ้า standard ก็ 4 ชั้น ถ้าใช้โมล 4 นิ้ว ค้อน 5.5 ปอนด์ตาม 3 ชั้น ชั้นละ 25 นะครับ พลังงาน 12,400 นะครับ ถ้า modify นะครับ ส่วนใหญ่ 6 ชั้น 5 ชั้น ชั้นละ 56 ครั้ง นะครับ หรือ modify ใช้มวล 4 นิ้วก็ได้นะครับทำ 5 ชั้น ชั้นละ 25 ครั้ง นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะหา ตัว compaction นะครับ เราก็จะเอาตัวนี้เอาดินมาทำ compaction ก่อน ก็จะได้ gamma D max กับ OMC ก็คือความชื้นที่เหมาะสมนะครับ หรือ optimum moisture content นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือการหา gradation นะครับ ผ่านเบอร์ 200 นะครับ ผ่านเบอร์ 200 มากกว่า 50% นะครับ ผ่านเบอร์ 200 มากกว่า 50% นะครับ มี 2 ตัวก็คือ C กับ M C คือดินเหนียว M คือตะกอนทราย ค้างเบอร์ 200 มากกว่า 50% นะครับมี 2 ตัวด้วยกันก็คือ G กับ S นะครับกรวดและทรายได้แบ่งกันที่ตะแกรงเบอร์ 4 นะครับ ถ้าผ่านเบอร์ 4 มากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนที่เป็นเม็ดหยาบ ส่วนที่เป็นเม็ดหยาบก็คือตั้งแต่เบอร์ 200 ขึ้นไป นะครับ ถ้าผ่านมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนที่เป็นเม็ดหยาบก็คือเป็น S ผ่านน้อยกว่าหรือค้างมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนที่เป็นเม็ดหยาบก็คือเป็น G G ก็คือกรวดนะครับ ทีนี้กรวด คละดีก็เป็น GW คละไม่ดีก็เป็น GP นะครับกรวดผสมดินเหนียวนะครับก็คือ GC กรวดผสมตะกอนทรายก็คือ GM S ก็เหมือนกันนะครับ SW ก็คือ well grade นะครับ CL L นะครับ L คือ low liquid limit นะครับ liquid limit น้อยกว่า 50 CH นะครับก็คือ low ดินเหนียว liquid limit มากกว่า 50 นะครับ liquid limit ก็คือการทดลอง Atterberg limit ที่มีค่าความชื้นที่จำนวนครั้งเท่ากับ 25 นะครับ ML ก็เหมือนกันตะกอนทรายนะครับ liquid limit น้อยกว่า 50 นะครับ ตัวนี้คือการทดสอบ liquid limit นะครับ ถ้าเราเคาะตัวนี้นะครับ ที่จำนวนครั้ง 25 ครั้งเราไปหาความชื้นนะครับ ทีนี้พอเราหาความชื้นเสร็จนะครับ เราก็มาคลึงตัวนี้นะครับ คลึงตัวนี้ ตามรูปนะครับ ให้ได้ประมาณ 1 นิ้วนะครับ 1 นิ้ว ตรงนี้ประมาณ 1 หุนนะครับ 1 หุน 1 นิ้วนะครับ1 หุน เกิดรอยแตกนะครับ รอยแตกเราตัวนี้ไปหาความชื้นนะครับชั่งน้ำหนักเปียก เอาไปอบได้น้ำหนักแห้งลบกันได้น้ำหนักน้ำนะครับ หารด้วยน้ำหนักดินแห้ง ตัวนี้ก็ได้ความชื้นของ plastic limit นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ Atterberg limit นะครับ เราก็ทำการเคาะนะครับ มากกว่าจำนวน 25 มากกว่าจำนวน 25 ครั้งนะครับ 2 ค่าน้อยกว่า 25 2 ค่านะครับ ถ้ามากกว่า 25 ก็คือค่อนข้างจะเหลว นะครับ แล้วเราก็มาพอดกราฟนะครับ หาจำนวนครั้ง ที่ 25 ก็จะได้ความชื้น นะครับไอตัว plastic limit เหมือนกันนะครับ ก็คือเราก็หาความชื้นเหมือนกันนะครับ ก็คือน้ำหนักน้ำ น้ำหนักน้ำก็เอาดินเปียกลบดินแห้งนะครับ น้ำหนักดินแห้งก็คือเอาน้ำหนักแห้ง บวกกระป๋องลบกระป๋องก็ได้น้ำหนักแห้ง ความชื้นก็คือน้ำหนักน้ำหารน้ำหนักดินแห้งคูณ100นะครับ อันนี้เป็น gradation นะครับ เป็น gradation ของหินนะครับ ค่า FM นะครับก็คือพิกัดความละเอียดนะครับ เราก็ชั่งน้ำหนักของตัวอย่างนะครับ ค้างตะแกรงเบอร์อะไรบ้างนะครับ น้ำหนักค้างนะครับเปอร์เซ็นต์ค้างก็เอาน้ำหนักค้างของแต่ละแกงนะครับ หารด้วยน้ำหนักทั้งหมด นะครับ1080 หารด้วย 1080.9 ได้ 10.71 ค้างสะสมนะครับ เราก็จำนวนน้ำหนักค้างแต่ละตัวบวกสะสมกัน นะครับ 10 บวกด้วย 10.71 บวก 57.64 ก็ได้ 68.35 นะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือ 100 นะครับ ลบด้วยค้างสะสมนะครับ ทีนี้พิกัดความละเอียดนะครับก็คือ จำนวน ค้างสะสม นะครับ ตั้งแต่เบอร์ 100 ขึ้นไป FM นะครับคืออะไรนะครับ ก็คือความละเอียดนะครับ FM มากนะครับ อย่างเช่นทราย FM มากก็คือทรายหยาบ FM น้อยก็คือทรายละเอียดนะครับทรายหยาบเอาไปผสมคอนกรีตใช้ทรายละเอียดนะครับ เอาไปฉาบ ตัวนี้เป็นการทดสอบ Organic Impurity นะครับ ก็คือการหา ความ สะอาดของทรายนะครับ ซึ่งทรายสะอาดเนี่ยนะครับ สีก็จะอยู่สีเบอร์3นะครับ ถ้าสีเข้มนะครับ มันจะเป็นสีแม่โขง อันนี้ไม่เอานะครับ เราสีที่ทรายที่จะใช้ได้ต้องเป็นทรายสะอาดก็คือ สีต้องไม่เกินสีเบอร์3นะครับ ตัวนี้เป็นการทดสอบ ตัวเก็บตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ คิ้ว ตัวนี้เป็นแบบตัวนี้เป็นแบบทรงกระบอก ตัวนี้แบบคิ้วนะครับ การเก็บตัวอย่างนะเหมือนที่บอกไปนะครับ ชั้นแรกก็จะ ความลึกน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็มาตรงกลางนะครับ ก็ตาม3ชั้นชั้นที่5นะครับ โดยแบ่งปริมาณคอนกรีตที่เท่ากัน ตัวนี้เป็นการเก็บตัวอย่างนะครับ เก็บตัวอย่างก็คือบ่มที่ 28 วันนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ถ้าเป็นทรงกระบอกเนี่ยเรามีการแคบหัวกำมะถันนะครับ ซึ่งยุ่งยากนะครับ ลอสแองเจลิสนะครับ ก็คือการทดสอบนะครับความแกร่งของหินนะครับ เราก็เอาหิน ชั่งน้ำหนัก W1 ก่อนนะครับ และข้างในมันจะมีลูกเหล็กนะครับ ตามขนาดต่างๆ แล้วก็หินนะครับรวมกับลูกเหล็ก แล้วก็ไปหมุนกระแทกนะครับ เอาล่อนผ่านตะแกรงเบอร์ 12 นะครับ เอา W1 ลบ W2 นะครับ หารด้วย W1 คูณด้วย 100 ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ loss นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ loss ก็จะไม่เกินนะครับที่กำหนดไว้ในสเปค นะครับ ตัวนี้ หินนะครับ นอกจากเราจะหาเรื่องของลอสแองเจลิสแล้วนะครับ เราก็จะมีหาความคงทนโดยสารเคมีนะครับ เราก็ชั่งน้ำหนัก W1 นะครับ ก่อนแช่โซเดียมซัลเฟตก็คือกรดนะครับ แช่ไปประมาณ 5 รอบนะครับ ชั่งน้ำหนักนะครับ ผ่านตะแกรงเบอร์ 2 นะครับ หารด้วยน้ำหนักก่อนคูณด้วย 100 เหมือนกัน ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ loss เหมือนกันนะครับ หินและทรายนะครับ ในการผสมนะครับ อยู่ในสภาพที่เราเรียกว่าอิ่มตัวผิวหน้าแห้งนะครับ หรือ SSD นะครับ ซึ่งการหาสภาพอิ่มตัวผิวหน้าแห้งนะครับของทรายนะครับ เราก็จะผสมน้ำนะครับ มาใส่ในตัว tamper นี้นะครับ แล้วยกขึ้นมานะครับ ถ้าอยู่ในสภาพนี้นะครับ มันจะต้องออกมา เป็นรูปปราสาทนะครับ แล้วตัวนี้นะครับไปหาความชื้นนะครับ ความชื้นคืออะไรนะครับ น้ำหนักเปียกนะครับ เอาไปเข้าเตาอบได้น้ำหนักแห้ง เอามาลบกันได้น้ำหนักน้ำหารด้วยน้ำหนักดินแห้งคูณ100นะครับ หินเหมือนกันนะครับ เราจะหาอิ่มตัวผิวหน้าแห้งก็คือเอาหินธรรมดานี่แหละ นะครับ ไปแช่ 24 ชั่วโมงน้ำก็เริ่มเข้านะครับ พอ 24 ชั่วโมงปุ๊บเรามาเช็ดน้ำก็จะเกิดนี้เราเช็ดออกนะครับ มันก็จะเป็นสภาพอิ่มตัวผิวหน้าแห้งนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ชั่งน้ำหนักเปียก นะครับ ไปอบชั่งน้ำหนักแห้งลบกันเป็นน้ำหนักน้ำคูณด้วยหารด้วยน้ำหนักแห้งคูณ100นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ อิ่มตัวผิวหน้าเนี่ยเราเรียกว่าค่าการดูดซึมหรือที่เรียกว่า absorption อันนี้นะครับก็ เป็นการหา compaction นะครับ ตัว standard นะครับเรา จะร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ 4 นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในการคำนวณนะครับ สูตรนะครับ ความหนาแน่นเปียกของดินนะครับในโมลนะครับ ในโมลหรืออะไรก็ตามนะครับความหนาแน่นเปียกของดิน นะครับโมลเรารู้ปริมาตรนะครับโมลเรารู้ปริมาตร น้ำหนักดินเปียกนะครับบวกโมล นะครับลบด้วยโมลก็คือน้ำหนักดินเปียกนะครับหารด้วยปริมาตรของโมลนะครับก็คือเราวัด diameter แล้วก็ h มาแล้วนะครับ ปริมาตรของโมลก็คือ pi d square ส่วน 4 ก็คือวงกลมนะครับคูณด้วย h นะครับก็เป็นปริมาตรของโมลทีนี้ความชื้นนะครับเราก็แบ่งไปนะไปหานะครับความชื้นเพราะฉะนั้น dry density นะครับก็คือ น้ำหนักหารด้วย density wet นะครับหารด้วย 1 บวกด้วย w ส่วน 100นะครับทีนี้เราก็ไปพอดคราฟแต่ละอันนะครับ เราก็ทำ compaction ไปเรื่อยนะครับ standard นะครับ standard นะครับใช้โมล4นิ้วตาม3ชั้นชั้นละ25นะครับถ้า modify ใช้โมล6นิ้วตาม5ชั้นชั้นละ56นะครับแล้วแต่ว่าเราจะไปทดสอบอันไหนนะครับ ทีนี้ compaction นะครับเราก็ตำไปเรื่อยนะครับ ตามตัวโมลตัวนี้นะครับโมลตัวนี้ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ไอ้ตามก็3ชั้นชั้นละ25นะครับ จนได้กราฟหนึ่งนะครับเรามาพอดกราฟตัวกราฟเนี่ยเราเรียกว่า maximum dry density นะครับกับ optimum moisture content นะครับก็คือ ความชื้นที่มากที่สุดความหนาแน่นที่มากที่สุดและก็ความชื้นที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ทีนี้ เวลาในสนามนะครับเราก็ไปทดสอบ sand cone method นะครับอันนี้วิธีการ sand cone method นะครับ เราก็ก่อนที่เราไปทำการทดสอบ sand cone method นะครับเราต้องหา ปริมาตรนะครับปริมาตรของกรวยบวกเพจก่อน นะครับตัวนี้ก็คือปริมาตรของกรวยบวกเพจก่อนนะครับโดยเราหาความหนาแน่นของทรายออตตาวาก่อนนะครับ ความหนาแน่นของทรายออตตาวานะครับเราก็จะเอา ทรายออตตาวานะครับ ไปเทในโมล นะครับที่รู้ค่านะครับ น้ำหนักหารด้วยปริมาตรนะครับเราก็ได้ความแน่นของทราย นะครับทีนี้พอเราได้ความแน่นของทรายนะครับ เราก็ไปหาปริมาตรของ กรวยบวกด้วยเพลท นะครับ โดยเราชั่งน้ำหนักของ W1 นะครับก็คือน้ำหนักทรายก่อนน้ำหนักทรายนะครับ ก่อนที่จะไปเท นะครับ พอเราไปเทเสร็จนะครับ ทรายก็จะเหลือ นะครับทรายก็จะเหลือน้อยกว่าเป็น W2 นะครับเอา W1 ลบ W2 ก็คือทรายที่หายไปในนี้ นะครับ ความหนาแน่นนะครับเท่ากับ M หารด้วย V นะครับดังนั้นปริมาตรกรวยบวกเพจนะครับ ก็จะเท่ากับอะไรครับ ปริมาตรก็คือน้ำหนักทรายที่หายไปก็คือน้ำหนักที่อยู่ในนี้นะครับ น้ำหนักทรายที่หายไปหารด้วยอะไรครับ หารด้วยความหนาแน่นของทรายตะว่านะครับซึ่งเราหาไว้ก่อนแล้วนะครับเราก็จะได้ปริมาตรของกรวยบวกเพจ นะครับเราก็ได้ปริมาตรของกรวยบวกเพจ ทีนี้นะครับในการเจาะ หาค่าความ fill density นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ตั้งเพลทก่อนนะครับพอเราเจาะนะครับเอาดินขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราชั่งน้ำหนักดินก็จะได้น้ำหนักของดินเปียก นะครับ น้ำหนักของดินเปียก นะครับทีนี้เราเจาะนะครับหลุมก็ประมาณ10เซนนะครับ นะครับทีนี้เราชั่งน้ำหนักของทรายก่อนที่ไปเทในหลุม W1 นะครับ พอไปเทปุ๊บนะครับสังเกตดูว่าน้ำหนักทรายที่เหลือตรงนี้นะครับเป็น W2 เพราะฉะนั้น W1 ลบ W2 นะครับก็คือน้ำหนักทรายที่หายไป นะครับน้ำหนักทรายที่หายไป ไปอยู่ไหนบ้างครับ น้ำหนักทรายที่หายไปก็จะอยู่ใน ปริมาตรกลวยอยู่ในกลวยบวกเพจแล้วก็อยู่ในหลุม นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาปริมาตรของ กลวยกับในหลุมได้นะครับ ปริมาตรนะครับปริมาตรของ กลวย บวกเพลท บวกหลุม ก็คือน้ำหนักทรายที่หายไป W1 น้ำหนักทรายที่หายไปนะครับก็คือ W1 ลบด้วย W2 หารด้วยความหนาแน่นของทรายก็คือทรายออตตาวา นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ปริมาตร ทั้งหมดนะครับทีนี้ไอ้ปริมาตรกรวยบวกเพจเนี่ยเราหามาแล้วก็มาลบกันก็ได้ปริมาตรหลุมเลยนะครับเพราะฉะนั้น ความหนาแน่น fill density ในสนามนะครับ ก็คือ น้ำหนักดินเปียกเนี่ยเราหามาได้แล้วนะครับจากการขุดหลุมเราชั่งน้ำหนักมาแล้วทีนี้ปริมาตรหลุมนะครับปริมาตรหลุมเนี่ย เราก็จะได้จาก sand cone method นะครับเอามาหารกันนะครับตัวนี้ก็จะได้ gamma wet นะครับเพราะฉะนั้นความหนาแน่นในสนามนะครับก็เท่ากับ gamma wet หารด้วย1บวกด้วยความชื้นหารด้วย100นะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับสมมติว่า รองพื้นทางของเรานะครับบดอัดไม่น้อยกว่า 95% modify นะครับ เมื่อกี้เราไปเจาะมาแล้วนะครับ เราไปเจาะมาแล้วนะครับ สมมติว่า ใน lab นะครับใน lab ความหนาแน่นกับ optimum moisture นะครับสมมติว่า 10 moisture 10 นะครับ ความหนาแน่นอยู่ที่ 2,000 2,000 kst นะครับ ทีนี้เราไปหาในสนามได้เท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับ 1,900 นะครับ1,900 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ compaction เปอร์เซ็นต์ compaction ก็คือแกมมาในสนามหารด้วยแกมมา d max คูณด้วย100นะครับ ก็เอา1,900นะครับที่ในสนามเนี่ยหารด้วย 2,000 นะครับ ถ้ามากกว่า 15 95%ก็แสดงว่าผ่าน นะครับ ถ้าน้อยกว่าก็ต้องทำการบดอัดเพิ่มนะครับ ทีนี้เราก็หาความชื้นด้วยนะครับ ความชื้นอยู่ที่ถ้าเป็น ถนนนะครับ อยู่ที่บวกลบ3ก็คืออยู่ที่ 13%กับ 7%ถ้าน้อยกว่า 7%นะครับ ต้องมีการสเปรย์น้ำถ้ามากกว่า 13%ต้องทำการ scarify นะครับ ทีนี้มันจะมีค่าตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่าค่า CBR คืออะไรนะครับ CBR นะครับเขาก็จะเอาดิน นะครับ เอาดินไปกดนะครับ ไอ้ CBR ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น modify ก็ ถ้าเป็น modify ก็โหมด 6 นิ้วก็ตาม 5 ชั้น ชั้นละ 56 ครั้งนะครับ เอาไปกดอาจจะแช่น้ำ4วันนะครับแช่ soak 4วันแล้วไปกดนะครับ กดด้วยแท่ง piston ขนาด 3 ตารางนิ้วนะครับ แรงหน่วยเป็นปอนด์หารด้วยพื้นที่หน้าตัด 3 ตารางนิ้วนะครับ โดยกดที่ 0.1 นะครับ เราก็ดูว่าได้กี่ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นะครับ ค่า CBR ก็คือกำลังของดินที่กดที่จม 0.1 หารด้วยหินมาตรฐานก็คือหารด้วย 1,000 นะครับ ได้ค่า CBR เท่าค่า CBR ที่ 0.1 กดที่ 0.2 นะครับ หน่วยเป็นปอนด์ได้ PSI หารด้วยหินมาตรฐานนะครับก็คือ 1,500 นะครับ ดูว่าค่าไหนมากกว่าก็เป็นค่านั้นนะครับ คือก่อนใช้นะครับ เราก็ต้องไปเช็คค่า CBR ก่อนนะครับ ว่ามันมากหรือมันเกินเกณฑ์ที่กำหนดไหม พอเกินเกณฑ์ปุ๊บก็เอาดินมาถมแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับสำหรับงานถนนนะครับ ดินจะเป็น 95 standard นะครับ ชั้นดิน ชั้นวัสดุคัดเลือกรองพื้นทาง พื้นทาง หินทุกนะครับ จะเป็น modify ทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นคอนกรีตนะครับ ถ้าคอนกรีตก็คือ เปลี่ยนจากผิวทาง ลาดยางก็จะเป็นผิวทางคอนกรีตนะครับคอนกรีตตรงนี้นะครับรองด้วยทรายหยาบแค่นั้นเองโอเคนะครับ ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน Tik tok และใน Line OA